มหัศจรรย์ราตรี ก็มีแต่ความฮาเฮ มาเออกันที่ในคืนเพลง สนุกไปพร้อมกับเสียงเพลง มา shake your body คือในความหฤหันนับตั้งแต่บัดนี้ไป มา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 ท้องทุ่งราตรีแห่งความงามดูงดงามคลาคลาววาวสุขสากาวไฟตาเดือดดาวแวววับวาววาววาวเกลียวฟ้าปรบมือเกลียวกลาวเพลิดแล้วพลาวเพลิดแล้วตามโยกย้ายมองสบตากันใจหลุดลอยไปตามเสียงเพลง
ปีนี้อาจจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยครับ
โอ้
ก็ เราเปลี่ยนโชว์ใหม่มีของการแสดงใหม่มีของแจกด้วยนะครับอย่าลืมครับ
ครับผม ใกล้เหรอฮะ
รู้สึกมันมันเลื่อนออกมารู้สึกเหมือนเหมือนนักร้องเกาหลีดีเออ
มันเท่ดี อ๋อคือเวที
ก็เอ่อสำหรับแฟนเอ่อ
Better Better หรือไง
แฟนของพวกเราด้วยฮะก็เป็นครั้งแรกนะฮะก็พวกเราก็จะเต็มที่กับกับโชว์ครั้งนี้
ครับผม ครับ
แล้วก็อย่างที่ Stamp บอกครับว่าครั้งนี้อาจจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
อืมก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่ได้เห็นเฉพาะเวทีแห่งนี้เลย
ก็สำหรับ Bangkok Music Marathon ปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะคะ เอ่อถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราเราสนุกสนานกันมาก เพราะว่ายาวมากเที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ทุกคนสู้ตายไม่ถอยเลย ปีนี้นั้นสิ่งที่เป็นเอ่อความจำเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ยังคงคิดว่าทุกคนยังติดใจกันอยู่ก็คือว่าลักษณะของการโชว์ที่ต่อเนื่องตลอดนะคะ ปีที่แล้วเรากี่วงเนาะ
ก็ยี่สิบกว่าเหมือนกัน
ยี่สิบกว่าวงก็ไม่มีไม่มีหยุดเลยนะคะ ไม่มีพิธีกรไม่มีอะไรทั้งสิ้นคือรันยาวยาวไปเลย ซึ่งมีอะไรนะเวทีเลื่อนใช่ไหมคะ Stamp ติดใจมากสำหรับเวทีเลื่อน
เวทีเลื่อนได้ ชอบมาก
รู้สึกมันเป็นเกาหลีมากภูมิใจที่สุดนะคะ
เดี๋ยวปีนี้จะออกมาท่านี้ละ
แต่แต่ตอนเลื่อนมาต้องดีๆหน่อยนะว่าดีๆหน่อยค่ะ ก็เป็นเรื่องของการแบบรันยาวนะคะ แบบมันจริง ๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ทุกคนสนุกสนานกันมากปีที่แล้วคือลักษณะของการมาแจมกัน เราก็จะคาดเดาไม่ได้เลยว่าใครจะมาร่วมกับใครบ้าง ใครจะมาสนุกกับใครบ้าง ซึ่งปีนี้ก็ต้องต้องอดใจรอดูว่าเดี๋ยวจะมีใครไปเจอกับใคร อาจจะมีชื่อวงใหม่ ๆ
ครับ
เกิดขึ้นใช่ไหมคะ
เช่น
เช่นอะไร
เช่นวงไม้เจอกับวง ดอกเบี้ยบานแบน
อ่าเป็นไมค์บานแบน
ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยดอกเบี้ย My Band
อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คงจะแจมกันแล้วก็ ข้างหน้าข้างนอกอะค่ะด้านนอกก็อาหารคาวหวานเพียบพร้อมเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะได้ สนุกสนานกันอย่างเต็มที่แล้วก็หิวก็ออกมาเติมพลังกัน แล้วก็กลับไปสนุกกันใหม่ แต่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาปีที่แล้วไม่มีใครยอมออกไปไหนเลยนะคะ เพราะว่ายืนยาวกันมาก ที่ประทับใจกับคนดูมากเมื่อปีที่แล้ว
จะถามนิดนึงค่ะอย่างก่อนหน้านี้อย่างปีที่แล้วอาจจะมีบางวงที่เป็นวงล็อกแต่ว่าคนเข้าไปดูน้อยแต่พอคนที่วงล็อกที่มีชื่อเสียงคนเข้าไปดูเยอะจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงอะคะพี่
ค่ะ ค่ะ เออเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เจอปัญหาถึงขนาดนั้นนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงตอนต้นๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยจะเลทหรือเปล่าอะไรต่างๆ แต่ว่าพอหลังจากที่เข้าไปแล้วเนี่ยค่ะเข้าไปเนี่ยซัดยาวเลยค่ะแทบจะเรียกว่ามีบางช่วงเท่านั้นเองที่คงแบบคงหมดแรงอยากจะออกมาทานอะไรกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็เทิร์นกลับกันไปตลอดเวลา
แปลว่าตรงนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆพี่เอาเข้าจริงๆตอนแรกเนี่ยเราคิดไว้ไม่คนละภาพด้วยซ้ำนะคะเราคิดว่าน่าจะมีการดูและเปลี่ยนสลับกันออกมาแต่ปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใครยอมออกมาเพราะว่าอยู่แล้วก็อยู่ยาวกันอันนั้นเป็นภาพที่ปีนี้เราก็เลยต้องเตรียมความพร้อมมากกว่านั้นว่าเราอาจจะต้องปล่อยให้ทุกคนอยู่ข้างในกันมากกว่านั้นและข้างนอกเนี่ยตอนแรกจะมีอาจจะมีช้อปปิ้งมีอะไรปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของอาหารการกินอย่างเดียวค่ะ เพราะปีที่แล้วเขาก็บอกว่าไม่ค่อยมีใครออกมาซื้ออะไรเลยค่ะจะดูคอนเสิร์ตกันอย่างเดียวเลยยาวค่ะ
ขนาดนี้ ทางศิลปินที่แตมพร้อมเป็นไงบ้างครับกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
พี่ Stamp
ก็
นี่แต่ไม่เคยพร้อมเลย
โอ้
เอาพร้อมทุกงานอยู่แล้ว
ผมพร้อมอยู่แล้วครับก็ เห็นเพื่อนๆหลาย ๆ วงแล้วก็ชื่อวงหลาย ๆ วงก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นคนดูเราก็ต้องมานะครับ แล้วก็ปีที่แล้วผมก็ตกใจกับวัยรุ่นไทยเหมือนกันว่าเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนในการยืนยาวตั้งแต่เที่ยงจนถึงดึก ๆ เลยนะครับ ก็ปีนี้ก็หวังว่าจะได้เจอทั้งน้องๆหน้าเดิม รวมถึงน้องๆหน้าใหม่ที่ปีที่แล้วไม่ได้มาครับ ก็คงได้ยินเพื่อนๆที่มามาคราวที่แล้วว่ามันสนุกแค่ไหนก็อยากให้ลองลองมากันครับ
อ่า
ความพร้อมตอนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
โอ้เราพร้อมกันหมดแล้วใช่ไหมคะเราพร้อมนานแล้วเราพร้อมพร้อมนานมากแล้วค่ะคือทุกคนพร้อมอยู่แล้วนะคะในการที่จะได้มาสนุกกันแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีลักษณะเรื่องของการแจมกันอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวคงคงต้องรอสำหรับเราจะมาซัดกันอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราใช้วิธีซัดกันเราไม่ใช่เล่นดนตรีกัน
ครับ ซัดกันเลย
ปีนี้ก็จะมีวงใหม่ๆที่ปีที่แล้วไม่ได้ขึ้นมาด้วยมี
เออ
Better Weather ใช่ไหมคะ
ครับน้องผมน้องผม
หน้าเหมือนกันเชียร์
เป็นคนไหนครับพี่
แล้วก็มี Room thirty-nine อยู่ไหนคะรายงานตัวหน่อยข้างหลังหน่อยน้องใหม่ไฟแรงนะคะเพลงเพราะมาก ชอบเป็นส่วนตัว แอบชอบแล้วก็มีบรรดา อ่า Richman Toy ค่ะ
Lomosonic Lomosonic ครับ
นู่นนู่นอ๋อนู่นค่ะโอ้เยอะไปหมดเลย
เยอะมาก
คือต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆนะคะสำหรับมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่คราวนี้ไม่อยากให้พลาดเลยใครที่เป็นคนรักเสียงเพลงรักดนตรีไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ
อ่ะสุดท้ายเนอะให้ฝากถึงคอนเสิร์ตดีกว่าค่ะพี่ฉอดเชิญชวนเลยค่ะ
ค่ะก็ นานปีทีหนนะคะ ที่พวกเราจะได้มารวมตัวพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ แล้วก็นานทีปีหนที่จะเล่นยาวกันขนาดนี้นะคะเพียบกันขนาดนี้แล้วก็พร้อมกันขนาดนี้เพราะฉะนั้นอยากจะให้เป็นเทศกาลดนตรีที่มีประจำทุกปี แล้วก็ไม่อยากให้ใครพลาดจริง ๆ ปีที่แล้วมีตอนหลังที่บัตรขายหมดค่ะ แล้วก็มีคนมาร้องที่หลังว่าแบบอยากดูแต่ว่าไม่ทันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้อยากให้รีบไปซื้อบัตรกันนิดนึงนะคะ
ย้ำว่ามีรอบเดียว
รอบเดียวค่ะแน่นอนลักษณะดนตรีแบบนี้คงคงเล่นกันสองรอบไม่ไหวเนาะพวกเรา
ถ้าสองรอบคงต้องมีสารน้ำเกลือพ่วงหมดเลย
<laughs> รอบเดียวแน่นอนค่ะ วันเดียวรอบเดียวค่ะ
โอเคค่
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
ค่ะ
ครับ
Scrubb และก็ Richman Toy มี Joey Boy และ Slot Machine มีนักร้องที่หน้าตากวนตีนที่ชื่อ Stamp นะ รอดไหม มี Modern Dog และก็ ETC มี The Mousses และก็มี Stamp มี Tattoo Colour Paradox Boy Peacemaker ใครนะ Buddha Bless Zeal วงไม้ Lipta Cocktail Better Weather Lomosonic ดอกเบี้ยบานแบนด์วงเทอร์โบไม่ได้มา และปิดท้ายด้วย Room thirty-nine
Stamp ครับผม
ครับผม ผมอยากจะบอกว่าครึ่งแรกมันมาได้ดีมาก ครึ่งหลังมันใช้ทำนองเดียวกันหมดเลยแล้ว
อยู่ไหมคะ
อยู่กันหมดเลย